โอเคจบ
บอกแล้วพี่ก้องกำลังมองอยู่เลยเยอะแบบ
เนี่ย สเปเชียลจ้า เอาแทงไม่เข้า ใช่เหมือนรูไอ้ตรงเนี้ยมันใหญ่กว่า มื้อเช้าฟินฟิน
ป้าแบ่งข้าวไปอีกอ่ะ
อืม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  ไม่เห็นเจ้าของกล้อง
ดูแล้วดูของดิ
กินกินข้าวไปทานก่อน ประตูไฟจะติดนะฮะ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันเกิดเข้าอยู่แล้วกันนะฮะ
ห้องคือดีมาก
เอ้ามึงข้างบนไฟฟ้าไม่มีแล้ว
ไม่มันต้องเชื่อมอีกอันนึงแทน
ไปสมัยหนึ่ง นิว นิว อีหลา นิว
อืม อะไรอะขนมหวานเหรอ พี่มือน่ากินจริง อิว
อร่อยจะหมดแล้วอร่อยมาก
โอ้อร่อยอ่ะ
ชิมหน่อย
มันเป็นผักดี เหมือนร้านป้าแหละ มันบะโดนเจ้า